สวัสดีค่ะ ได้แคป่ามาเยอะเลยจ้า เดี๋ยวจะลวกแช่ช่องแข็งไว้นะคะทุกคน นี่ หอมมาก กลิ่นแบบนวลๆ เมื่อวานฝนตก มันก็เลยไม่ค่อยมีแมลงเยอะ สะอาดมากเลยอะ แมงอะไร ตั๊กแตนเหรอ เอามันเอาออกไปข้างนอก เดี๋ยวจับนะ
Il m'appelle
เอาออกไปข้างนอก เอาทิชชู่ แมลงเยอะทุกคน นี่มันเพิ่งออกมานะ ไปแช่ล้างน้ำส้มนะคะทุกคน
Normal,
เนาะ แช่ก่อนสกปรก น่าจะมีถังเนาะ ทีนะเอาถังสีแดงมามาทำไว้ล้างผักไหม เอาสีแดงอะที่ที่อยู่ในห้องน้ำอะ เอาไว้มาล้างผักดีกว่ามันมันสูงอะ เออ สะอาดไหม อุ้ยแช่น่ะได้ไหม <laughs> นึกว่าเป็นโซดา นี่แมงแมงนี่ จับได้ไหมเนี่ย ทัก แช่น้ำล้าง นะคะทุกคน ดูดิแมลงมันออกมา กำลังเลือก ไอ้นี่ อืม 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 หนึ่งไง อ๋อ อืม เสร็จแล้วค่ะทุกคนชุบแป้งทอดนะคะ แต่มันจะอมน้ำมันอ่ะเนาะ ลวกกินดีกว่านะคะ กินแบบนี้เดี๋ยวอ้วน อืม อันนี้เก็บไว้ทำแกงนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเฮงๆรวยๆจ้า